สวัสดีครับ มาอีกแล้วกับ F isuzu ยามตี้สาขาสำโรงครับผม วันนี้มีเจ้าตัว MU-X ครับผมแต่งล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวภายในด้วยนะครับ เป็น Active สีบรอนซ์เงินฮะราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับผม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง แต่งอะไรบ้าง และโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปกับเชยครับผมว่าออกรถเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ไปดูก่อนดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างครับผมไปเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Active สีบรอนซ์เงินนะครับ เปลี่ยนยางใส่แม็กเป็น ที อี นะครับผม อันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ก็คือจะเป็นเปลี่ยนยางเฉยๆใส่เป็นแม็กสิบแปด ที อี นะครับ ที อี สีดำนะครับ เป็นดำด้านนะฮะ แล้วก็จะมีตัวอักษรเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผม พร้อมยางแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนภายในก็จะมีหน้าจอฟังก์ชันก็ค่อนข้างที่จะมาให้อยู่แล้วนะครับผม เราเพิ่มเติมโดยที่เราใส่เบาะหนังแบบนี้ครับ แล้วก็เดินด้ายเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูเราก็เปลี่ยนหนังให้เหมือนกันครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ ดูโดยรวมแล้วก็ลูกค้าก็ใช้เงินออกรถน้อยด้วย เดี๋ยวไปฟังโปรดีกว่าว่าออกรถเท่าไหร่นะครับผม
มีไฟตัดหมอกให้แบบนี้เลยนะครับผม เราติดเพิ่มเติมให้เลยนะครับ
เรามาฟังโปรโมชั่นคันนี้ดีกว่าครับ มิวเจ้าตัว Active สีบรอนซ์เงินคันนี้นะฮะ ออกรถเพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย กว่าบาทเองนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรหาเอฟได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าห้า ห้าห้าเจ็ด แปดแปดเก้าเจ็ด นะฮะ เอฟยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว Active คันนี้นะฮะ วันนี้เอฟก็ฝากแค่นี้ละกัน สวัสดีครับ